สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีคำอีกคำหนึ่งที่ส่งมาจากหาดใหญ่ช่องสิบเอ็ด คือคุณอยู่คน มัด ยามาครับส่งมาให้คำว่าเดะ อ่าผมก็ให้ท่านผู้ชมคิดแล้วแหละคำว่าเดะนี่หมายถึงไอ้ไร สระเอดอเด็ก สระอะอ่านว่าเดะ สระเอดอเด็กดอเด็ก สระอะ เดะ ผมก็พยายามนึกว่าคำนี้ในจังหวัดนครหรือแถวตรังแถวพัทลุงอย่างไม่ ก็ยังไม่เคยได้ยินครับ แต่ว่าในสงขลาผมตรวจสอบกับ คุณทุคุ้มซี่สมบัติแล้วว่ามีชายครับแถวหาดใหญ่นี่ก็มีชาย คำว่าเดะ ไม่ถึงว่าฉังคิด ฉังทำ ฉังประดิษฐ์ในแบบนี้ครับคือเป็นคนที่ คิดนู่คิดนี่ไม่ได้ยุดนะครับทำไอ้นู่ไอ้นี่ออกมานะ ตัวอย่างประโยคว่า ไอ้บ่าวหันมันเป็น คนเดะนี่ เอ้ชู้นี่ชาติเดะแก่งจังนะ อันนี้ความไม่ กาไม่ถึงเป็นคนที่ ฉังคิด ฉังทำ นะ ก็เป็นคำไทยภาคใต้อีกคำหนึ่ง ที่มีอยู่ ในวิถีชีวิตที่ใช้กันอยู่ เพราะฉะนั้น คำทุกคำที่เป็นคำไทยภาคใต้ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่า มีชายอยู่จริง ในชีวิตประจำวันครับ ให้ช่วยส่งไปที่อาสมวัฒนธรรมวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ให้รายการนี้ ได้ออกมาเสนอให้ฐานผู้ชมฐานผู้ฟัง ได้รับรู้ว่าเป็นคำไทยภาคใต้ที่มีอยู่ครับฐานผู้ชมครับก็ต้องขอบคุณคุณอยู่คนมัดยามาครับนะ ที่พยายามหาคำที่มีอยู่ในจังหวัดสงขลาให้ได้มาออกรายการคุ้ยภาษาหาสารเพื่อช่วยกันรักษาภาษาไทยภาคใต้คำว่าเดะก็เป็นคำหนึ่งในจำนวนคำที่มีอยู่ในจังหวัดสงขลาครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ